ไทยแอร์เอเชีย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าวแหวนแหวนเป็นประจำเวลาเบาๆ ทุกวันจันทร์9โมงเช้าทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็มีแขกรับเชิญสุดหล่อ คุณอาร์ตพศุตม์นั่นเอง ซึ่งก็มาแนะนำเราเกี่ยวกับวิธีการดูแลตัวเอง การออกกำลังกายให้ได้ซิกแพคสุดเซ็กซี่
แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งพี่แหวนแหวนที่รู้สึกว่า เล่นแล้ว burn ทั้งตัวเลย อยากรู้ไหม
อยากรู้ดิ
อยากรู้ก็ไปสิครับ
ไปไหนเดี๋ยวก่อนกลับมาก่อน
ทำไมอ่ะ
สรุปแล้วกีฬาที่ว่านั้นก็คือ
ว่ายน้ำนั่นเองครับ
อ๋อ ว่ายน้ำนั่นเองที่เป็นกีฬาที่อาร์ตบอกว่าได้ทุกสัดส่วนเลยทีเดียว
ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ปกติอาร์ตว่ายน้ำบ่อยไหมคะ
ถ้ามีโอกาสนะเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ว่ายน้ำเพราะว่าถ้าเกิดมีโอกาสก็จะว่ายตามทะเลหรือไม่เนี่ยไปเที่ยวแล้วก็ถือโอกาสว่ายตามโรงแรมตามอะไรแต่ถ้าเกิดสระว่ายน้ำจริงๆเนี่ยปล่อยให้เช่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ว่ายเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนแพ้คลอรีน
ว่ายไปด้วย อ๋อ โอ้เป็นคนแพ้คลอรีนเหรอ
พอลงมาในน้ำเนี่ยเดี๋ยวตัวเป็นสีเทาเลย
<laughs> จริงดินะกลัวมาก
อะไรอย่างเงี้ยจริงๆต้องว่ายน้ำเกลืออย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่อ๋อแบบอยู่แถวมหาชัยก็ว่ายมาทะเลแถวนั้นเลย
ว่ายในคลองอะไรอย่างเงี้ยไปเกาะผักตบบ้างโอ้ยเหี้ยเนี่ย
อ๋อ นี่พูดจะเริ่มจะเชื่อจริงแล้วนะเนี่ยโอ้โหนะคะแล้วอย่างนี้แบบว่าออกกำลังกายเสร็จธรรมดาแล้วเนี่ยแบบอาต้องแบบมีอะไรเสริมอย่างอื่นไหมเอ่ยต้องทานอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
อ่า อ่า ครับ ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดตอนที่ไม่ได้ใช้งานร่างกายมากมายเหมือนแบบถ่ายแบบหรือว่า ต้องโชว์ body อะไรมากมายก็ไม่ต้องคุมอะไรมากมายอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิด แบบสมมุติว่าโอเคเดี๋ยวอีกเดือนนึงจะมีถ่ายแบบก็ขอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วอย่างนี้ถามดีกว่าว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาร์ตบอกว่าผู้หญิงเนี่ยตอนนี้ที่แบบ
ครับ
in trend มากต้องแบบแหมมีแบบลายตรงกล้างสะโพกอะไรเงี้ยแต่ว่า
โอ ย love ตาย
love ตายแต่ว่าปัญหาคือจะให้แบบไปเดินเปิดพุงโชว์
นั่นน่ะสิ
แบบมันก็ไม่ได้อะแล้วอย่างนี้นี่แบบอาร์ตมองผู้หญิงตรงไหนว่าแบบผู้หญิงคนนี้เดินมาแล้วแบบ
ใช่ใช่ใช่
<gasps> เธอเซ็กซี่มาก
จริงๆแล้วมองสามอย่างแหละหนึ่งคือหน้าก่อนแหละสองคือ เหมือนคนโรคจิตอ่ะชอบผู้หญิง มีตามขนไรขนน่ะ
ว่าผู้หญิงแบบเหมือนแบบเป็นอะไรเป็นแบบ
ไม่ใช่แบบ ไม่
กอริลลา
ได้ไกลไม่ได้แบบเหมือนกันคิ้วเส้นเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงชอบผู้หญิงคิ้วเข้มหรืออะไรอย่างงี้
อ๋อ เข้าใจแล้ว มีอะไรขนที่แรกนึกไปถึงแบบ Planet of the Apes
อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ขนาดนั้นครับสามก็คือก้นสะโพกอะไรอย่างเงี้ยชอบ้
เป็นหน้าลิง โอ ชอบสะโพกงอน
สะโพกงอนก้นงอนอะไรอย่างเงี้ยชอบใส่กางเกงยีนสวยๆอะไรอย่างเงี้ยชอบ
แบบ
คุยเบื่อแล้วพี่แหวน
อ้าวเบื่อเจ๊แล้วเหรอจะไป
ไม่ใช่ อยากออกกำลังแล้วไง
มา อ๋อพอพูดแล้วมันรู้สึกฮึกเหิม
คือนั่งคุยเนี่ย มันก็คุยแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็ยาวเดี๋ยวมืดว่ายไม่ได้ ไปดีกว่า
ไปไหนอะ
ว่ายน้ำไงนั่งเนี่ยมีแต่ไขมัน
เหมือนแบบเป็นก้อนไขมันนั่งอยู่ริมสระน้ำ ไปแล้วเหรอเฮ้ย ช่วง Beauty Guru Botox ก็คือโปรตีนชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่า Botulinum Toxin A หรือ Botox ที่ผ่านกระบวนการทำให้บริสุทธิ์ จนมีประสิทธิภาพในการคลายกล้ามเนื้อ ดังนั้นการฉีดโบท็อกซ์ก็คือการฉีดสาร Botulinum Toxin A เข้าไปที่บริเวณกรามและขากรรไกรเพื่อช่วยคลายและลดกล้ามเนื้อใต้ผิวหนังบริเวณกรามโหนกแก้มและคาง นอกจากนี้โบท็อกซ์ยังมีส่วนช่วยในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับริ้วรอยเหี่ยวย่นร่องลึกที่เกิดขึ้นตามวัย และจากการแสดงอารมณ์อีกด้วย แต่ยังไงก็ตามเพื่อความมั่นใจ คุณผู้ชมก็ควรขอคำปรึกษาหรือคำแนะนำจากแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ เพื่อทำการตรวจวิเคราะห์ เพื่อที่คุณจะได้ทำการรักษาผิวหน้า หรือแก้ไขรูปหน้าได้อย่างถูกต้องตามหลักการแพทย์ เพื่อที่คุณจะได้มีใบหน้าที่สวยใสไร้ริ้วรอย อย่างที่คุณพอใจและปลอดภัยด้วยค่ะ คำถามพิเศษประจำวันนี้ ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เพราะหนุ่มอาร์ตพศุตม์จะมาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับประสบการณ์ลี้ลับเหลือเชื่อหน้าขนหัวลุกที่เจ้าตัวได้ประสบมาเอง
แล้วก็เห็นเพื่อนมันนั่งอยู่ซ้ายมือเนี่ย เราก็หันไปแล้วก็แบบ เป็นหน้ามันเนี่ยแหละ แต่ตาไม่มีจมูกไม่มีปาก
อีกสักครู่เดียวค่ะ ผู้ชมคะนอกจากเรื่องราวของไลฟ์สไตล์นะคะไม่ว่าจะเป็นการออกกีฬาและอะไรต่างๆ ของหนุ่มอาร์ตที่โดดเด่นมากๆ แล้วเนี่ยอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆ คนอาจจะทราบกันแล้วของหนุ่มอาร์ตนั่นก็คือเรื่องราวของสัมผัสที่ 6 นั่นเอง ซึ่งก็ช่วงนั้นก่อนหน้านี้ก็เป็นข่าวโด่งดังมากเลย
ครับ
ได้มีประสบการณ์แบบว่าได้เห็นพลังเหนือธรรมชาติอะไรแบบนี้ถามอาร์ตบ้างดีกว่าว่าเป็นคนที่มี sixth sense จริงอย่างที่ข่าวว่าหรือเปล่าเอ่ย
คือตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าตัวเองมี sixth sense หรือมีอะไร
ค่ะ
แต่คือเห็นสิ่ง เหนือธรรมชาติเนี่ยตอนอายุ 12
อ๋อ ตั้งแต่12เลยเหรอ
ใช่ครับก็คือปู่เสีย
ค่ะ
ก็คือไปยืนล้างจานอยู่ไปยืนล้างจานยืนล้างจานแล้วที่บ้านปู่มันเป็นหน้าต่างบานพับอย่างเงี้ยครับ บานพับบานพับ
ค่ะ
แล้วเราก็มองทะลุลงไปเนี่ย เราเห็นเป็นผู้ชาย ใส่กางเกงขาก๊วย
อ่าฮะ
ซึ่งมีคนเดียวคือปู่ใส่อยู่ แล้วก็ใครมาเอากางเกงปู่มาใส่อะไรเงี้ยแบบทะลึ่งเนื้อกางเกงปู่มาใส่อะไรเงี้ยแล้วก็มองไปค่อยๆมองไล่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 ลงไป ปรากฏว่าเห็นปู่อ่ะเห็นขามีแค่นี้ แล้วก็ลางหายไป
แล้วแบบ
ไปสิครับ ทิ้งจานแล้ววิ่งเลยครับ
นี่แบบ
ด้วยครับ
จินตนาการภาพตามแล้วแบบขนลุก
ใช่แล้วก็ตั้งแต่นั้นก็เห็นจะเห็นอะไรพวกนี้ตลอด
โอ้
ครับ แต่ที่รุนแรงที่สุดคือไปเห็นเพื่อน
เพื่อนตัวเอง
เพื่อนตัวเองคือไปเที่ยว
อ่า
แล้วก็เดินขึ้นผับไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เห็นเพื่อนมันนั่งอยู่ซ้ายมือเนี่ย เราก็หันไปแล้วก็แบบ แล้วก็ทำหน้างงแป๊บนึงแล้วก็หันไปหามันใหม่แบบ คือสิ่งที่เราเห็นเนี่ย เป็นหน้ามันเนี่ยแหละ แต่ตาไม่มีจมูกไม่มีปาก เราก็เออกูไปก่อนนะ แล้วเราก็เดินไป
ไม่ได้เตือนไม่ได้บอกอะไร
ไม่ได้เตือนไม่ได้บอกไม่อะไรไม่อะไรเลย15 นาทีลงมาโดนยิงตาย
จริงป่ะ
จริงครับ
ตายคาที่เลย
คาที่เลย
โอ้ my god ตาย
ใช่ แล้วก็เห็นอีก
เห็นอีก
ครั้งที่สองก็เห็นอีก ครั้งที่สองก็คือนั่งกินกันอยู่ในห้อง นั่งกินกันอยู่ในห้องอะไรเงี้ย
อ่า
สักพักหนึ่งก็หันไปเห็นก็ ภาพที่เห็นคือ
ฮะ
เห็นแค่บ่า หัวไม่มี
อ้าย
คือขยี้ตาแล้วขยี้ตาแล้วก็แบบ เฮ้ยอะไรอ่ะ
คือหายไปเลย
ใช่ก็เลยไปขอหมวกเพื่อน มาครอบหัวให้มัน
อ่าฮะ
ก็คือคนโบราณเขาบอกว่า ถ้าเกิดคนไม่มีหัวจะใส่หมวกไม่ได้ ก็คือเหมือนต่อหัวให้มันนะครับ
อ๋อเข้าใจละ
ใช่
น่ากลัวมากแล้วอย่างนี้นี่แบบปกติบางคนกลัวผีอยู่แล้วหรือเปล่าเอ่ย
กลัวจนไม่กลัวครับ กลัวจนกระทั่งแบบ
เจอบ่อยมาก
เจอบ่อยมากเจอบ่อยมาก
เหมือนในหนังเรื่อง Sixth Sense อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ สมัยก่อนตอน10กว่าปีที่แล้วก็จะมีไปดูบ้านผีกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมีประวัติแบบบ้านหลังนี้มีคนตายนะ แล้วเราก็เข้าไปเล่นผีถ้วยแก้ว
โอ้ยตายละเปรี้ยวมาก
ใช่เล่นเข้าไปเล่นผีถ้วยแก้วเสร็จปุ๊บแล้วก็เล่นก็เอากระดานวางแล้วก็เล่น แล้วเชื่อแบบเหมือนในหนังนะครับ
ยังไง
แก้วมันวนเงี้ยทุกคนแบบ
ตายละขนลุกอะ
เราถามเขาว่าท่านมาหรือยัง เขาก็ไปที่มาแล้วมาแล้ว แล้วเขาก็บอกว่า จริงหรือเปล่าเราก็ถามเขาว่าจริงหรือเปล่า จริง นั้นช่วยทำอะไรก็ได้ให้เรารู้ว่าคุณอยู่ที่นี่จริง
โอ้ยช่างกล้าแล้วเป็นยังไง
ๆเป็นคนกระทืบเท้าอยู่ข้างบนชั้น 2 3 ทีปั้งปั้งปั้งอยู่อย่างเงี้ย
หลอนน่าจริง
จริงๆครับ
โอ้ยตายแล้วเราต้องเป็นลมตายแล้วแบบนี้นี่ก็แปลว่าอาร์ตก็ต้องไปทำบุญบ่อยๆเพราะว่าเราเองก็เจอสัมภเวสีเอ่ยอะไรเอ่ย
ก็จริงๆแล้วชอบทำบุญอยู่แล้วด้วยครับมีทุกวันนี้ก็เพราะทำบุญมากกว่า
แล้วอย่างนี้ถามถึงเรื่องของคลิปพญานาคบ้างดีกว่าอันนี้เจอที่วัดด้วยใช่ไหม
เจอที่วัดครับเจอที่วัด
หรือแบบว่าเล่าเรื่องราวให้ฟังหน่อยว่าไปเจอได้ยังไงแล้วที่เห็นนั่นมันคืออะไร
คือ รู้จักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคุณนาลี มีวันหนึ่งก็คุยไลน์กันเนี่ยแหละ
ค่ะ
มันต้องเท้าความไปก่อนว่ามันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา อย่างเช่นรู้สิ่งที่ผมรู้คนเดียว ผมเป็นคนนั่งสมาธิไม่ได้เพราะว่าข้างเข่าจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ คือ
ปวดโดยไม่มีสาเหตุ มา6 เดือนแล้ว แล้วอยู่ดีวันหนึ่งเขาก็ทักว่า ระวังเข่าปวดนะ ซึ่งผมบอกว่า ผมปวดเข่ามา6 เดือนแล้วเนี่ย
ไม่ได้บอก
โดยที่รักษายังไงก็รักษาไม่หาย เขาก็เลยให้ผมภาวนาจิตนั่งสมาธิแล้วผมก็บอกผมนั่ง
ไม่
ได้ นั่งเถอะนะเขาบอกนั่งเถอะนะ วันแรกผมนั่งสมาธิได้ชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ก็เก่งนะได้ตั้งชั่วโมง
แล้วที่แปลกกว่านั้นคือ ผมก็คุยไลน์กัน ปิดไลน์ทุกอย่างปิดเสียงทุกอย่าง คว่ำหน้าไว้ แล้วก็นั่ง15 นาทีผ่านไปลืมตา เปิดไลน์อ่าน คือมันหนาวมากมันหนาวจนเรารู้สึก นั่งไม่ได้อะ เขาพิมพ์มาก่อนหน้านี้ประมาณ10 นาทีว่า นั่งวันแรกจะรู้สึกหนาวนะ
หลอน <laughs> เหมือน
พี่แหวนคิดไงอ่ะวันที่สองเอาใหม่ นั่งที่เดิมเวลาเดิมไลน์คุยกันผมกำลังจะนั่งนะ ปิดไลน์เหมือนเดิมวางคว่ำหน้าไว้
เหมือนเดิม format เดิม
15 นาที เหงื่อแตกพลั่กเลยอะเหงื่อแตกแบบ
แต่ยังไม่มีสาเหตุ
โดยที่ไม่มีสาเหตุนั่งไม่ได้ร้อน
เมื่อวานหนาววันนี้ร้อน
ใช่ เวลาเดียวกัน
ประหลาดมาก
คุณอาลีครับ ทำไมวันนี้ผมนั่งวันนี้จะรู้สึกร้อนนะพิมพ์ก่อนมาเลย
ทำไมจะต้องร้อนด้วยสาเหตุอะไรเอ่ย
เขาบอกธาตุไฟผมมันเข้าในตัวผมหมดเลยเขาเห็นเขาอยู่ที่นู่นอ่ะเขาเห็นตัวผมเป็นไฟเลย
เฮ้ย
ก็มีลูกศิษย์ เห็นก่อนเห็นด้วยตาเปล่าอยู่ข้างบนสะพานเห็นวัตถุ ทรงกลมกระบอก ว่ายอยู่ในน้ำด้วยความเร็ว
คุณผู้ชมคะ วันนี้แหวนก็มีข่าวที่น่าภูมิใจของคนไทยมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือความสามารถของน้องอเล็กซานเดอร์อัลบอน นักกีฬาลูกครึ่งไทยอังกฤษที่เป็นแชมป์โลกของการแข่งขันโกคาร์ท Junior World Championship ที่น่าทึ่งมาก ๆ เพราะว่าน้องอายุเพียงแค่ 17 ปี แต่ความสามารถไม่ธรรมดา แถมยังหน้าตาหล่ออีกต่างหาก ยังไงเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องอเล็กซานเดอร์อัลบอนด้วยนะคะ ที่มีผู้ใหญ่ใจดีอย่างบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ได้มองเห็นความสามารถและศักยภาพของคนไทย ได้จัดโครงการไทยเบฟไทยทาเลนต์ขึ้น เพื่อสนับสนุนให้เด็กไทยไปได้ถึงฝัน ยังไงเราก็ต้องขอร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องอเล็กซ์อัลบอนให้ไปได้ถึงฝัน นั่นก็คือการเป็นนักแข่งฟอร์มูล่าวันด้วยค่ะ
รู้จักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคุณนาลี มันมีเหตุการณ์หลาย ๆ อย่าง ซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา ก็เป็นที่มาของการสร้างพระองค์นี้ โดยการคุยกันผ่าน
อ๋อ นี่อาร์ตได้ร่วมสร้างพระด้วย
ได้ร่วมสร้างพระ ผมเป็นหนึ่งในเก้าที่ได้วางศิลาฤกษ์พระองค์นี้
อ่า อ๋อ ค่ะ
มีพระอาจารย์องค์หนึ่งที่วัดเนี่ยวัดป่าเรียงนะครับ
ค่ะ
เขาจะหาคน มาวางศิลาฤกษ์9 คน
อืม
เขาเห็นหมดแล้วว่า9 คนคือใคร ซึ่งไม่รู้จักเลย
อืม
ทั้ง9 คน ขาดอยู่คนหนึ่งแทนเทวดา
ค่ะ
คุณอาลีเขาก็เลยบอกว่าใครอ่ะใครหาไม่เจอ เขาก็เลยเอะใจบอกอาร์ตหรือเปล่าเขาก็เลยเอารูปผมอ่ะให้พระอาจารย์ดู
อ่าฮะ
เขาบอกคนนี้แหละ
อ๋อ เคยนิมิตเห็นอาร์ต
นิมิตเห็นอาร์ตมาวางศิลาฤกษ์แล้ว
โอ้ยจริงป่ะ
จริง
อ๋อ
เราก็เลยบอกว่ายังไงเราต้องไปให้ได้ใช่ผมก็เลยเป็นหนึ่งใน9ที่ได้ไปวางศิลาฤกษ์อันนี้
อ๋อ เข้าใจละค่ะ
ใช่ครับแล้วสถานที่ที่บอกว่าผมเห็นพญานาคก็คือ จริงๆเป็นคลองเล็กๆคลองเล็กๆมา แล้วก็เป็นฝีมือคนเนี่ยครับ
อ่า
ขุดล้อม แล้วก็เป็นคลองเล็กๆต่อไป
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีเกาะกลางซึ่งสร้างพระเนี่ย
อ๋อ พระท่านจะประดิษฐานอยู่ตรงกลางเกาะ
อยู่ตรงกลางคือวัดเนี่ยขุดให้มันเป็นแอ่ง
อืม เข้าใจละ
อ่ะฮะเสร็จปุ๊บก็วางศิลาฤกษ์ก็ทำพิธีตึงตึงแต่ต้องเล่าก่อนว่าแต่ก่อนที่จะทำพิธี
อ่ะ อ่า
พระอาจารย์บอกลูกศิษย์บอกว่าดูในน้ำดีๆนะ ท่านมุจลินจะมาด้วย
อุ๊ยจริงป่ะ
จริงแล้วบอกท่านมุจลินจะมาวนอยู่ในน้ำใน90 รอบ
90 รอบเลยเหรอ
90 รอบคือเขาจะมาร่วมเขาเรียกร่วมยินดีที่ได้สร้างหรืออะไรอะไรประมาณเนี้ยครับ
ขนลุกอ่ะ
ผมก็ไม่แน่ผมก็จำรายละเอียดมากไม่ได้ เสร็จปุ๊บ ก็มีลูกศิษย์ เห็นก่อนเห็นด้วยตาเปล่าอยู่ข้างบนสะพานคือจะมีสะพานและตรงนี้คือเกาะที่สร้าง
อ่า
นะฮะ ลูกศิษย์บนเนี้ย เห็นอะไรในน้ำไม่รู้แต่เห็นวัตถุ ทรงกลมกระบอก ว่ายอยู่ในน้ำด้วยความเร็ว
คลิปที่ถ่ายนี้นี่ใครเป็นคนถ่ายอาร์ตไม่ได้ถ่ายเองเป็นน้อง
ผมไม่ได้ถ่ายเองเพราะผมอยู่บนปรำพิธีใช่ครับเป็นลูกศิษย์อีกคนหนึ่งถ่ายได้ด้วยจาก
ต้องทำพิธี มือถือ
กล้องโทรศัพท์
โอ้ยแล้วอย่างนี้แบบพอขึ้นมาแล้วเขาก็รีบเปิดให้ดูแบบว่าพี่อาร์ต
ก็ก่อนจะกลับเขาก็บอกว่า ถ่ายอะไรได้อยากดูไหม
แล้วก็เลย
ก็ต้องอยากดูสิอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยบอกว่าอยากดู ผมก็เลยเอามา บอกคุณอาลีว่านั้นผมขอคลิปส่งมาให้ผมนะแล้วผมจะไป ประกาศเหมือนโปรโมทเหมือนบอกบุญต่อ
ให้คนบอกคุณต่อ
ใช่ให้คนได้ทำบุญร่วมกับเราด้วยอะไร
แล้วถามนิดนึงเมื่อกี้ตอนที่พูดถึงอาจารย์นารี
ครับ ครับ
ที่อาร์ตพูดถึงไม่ทราบว่าไปเจอกันได้ยังไงทำไมถึงแบบมาคุยกันเป็นเรื่องแบบเพราะอาจารย์ไม่ได้เป็นอาจารย์แบบนั่งทรงหรืออะไรเป็น
อ๋อ ไม่ใช่เลยอาจารย์นี่เหมือนพี่แหวนแหวนเงี้ยเป็นคนปกติแล้วผมก็
อ๋อ
ไปรู้จักพี่คนหนึ่ง
ค่ะ
เขาก็ ถือหนังสือของอาจารย์นาลีมาอ่าน
อ่า
ผมก็ชอบอยู่คำหนึ่งว่า คนสมัยเนี้ย มาสว่างแล้วชอบกลับไปมืด
อ๋อฮะ
แต่เขาจะมาสว่างแล้วกลับไปสว่างกว่าเดิม
อืม
มันก็เลยเป็นจุดประสงค์ให้ผมอ่านหนังสือ
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสได้ติดต่อกับอาจารย์นาลีคนเนี้ยแล้วก็ อาจารย์นาลีเนี่ยเขาก็ได้เขียนหนังสือเล่มเนี้ย
ค่ะ
เพื่อเป็นเขาเรียกอะไรทำบุญ
อืม
เขียนโดยไม่ได้หวัง ว่าจะตอนแล้วไม่จะขายเอากำไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ขายเพื่อว่าเขียนมาเพื่อว่าให้ทุกคนได้ทำบุญ
ค่ะ
รู้ว่าตัวเองมาจากไหนกำเนิดมาจากไหน
อือหือ
เคยเกิดมาเกี่ยวกี่ภพกี่ชาติเคยเจออะไรมาบ้าง
อืม อือฮึ
สำหรับตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เขาแล้วก็ เงินทั้งหมดที่เขาเขียนมาในหนังสือเนี่ย
บริจาคหมดเลย
บริจาคให้วัดป่าเรียนที่ใต้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ทั้งหมดแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วถามเรื่องผลงานบ้างดีกว่าตอนนี้เห็นเมื่อกี้บอกว่ามีละครเทิดพระเกียรติที่กำลังจะ on air
ครับ เจ้าพระเกียรติครับ on air แล้วครับ on air แล้ว
on air แล้วลูกไม้ของพ่อ
ลูกไม้ของพ่อครับชื่อตอนหัวใจใกล้รุ่งครับเป็นตอนสุดท้ายื
ใช่ไหมคะ อ ม
แสดงพระอัจฉริยภาพของในหลวงด้านดนตรี
โอ้โหดีมากๆเลยนะแล้วอย่างนี้มีผลงานเห็นบอกปีนี้เป็นพระเอกอีก2เรื่องใช่ไหมคะ
ครับ ปีนี้ก็มีบางอาจันครับบางอาจารย์อีกเรื่องหนึ่งก็ที่ฟิตหุ่นขึ้นมาก็เพราะเรื่องนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวอีกสัก
ค่ะ
2-3 เดือนนะครับนักเลงสี่แควออก เปิดกล้อง
ก็ได้ติดตามกันแน่นอนกับเรื่องบางระจันแล้วก็นักเลงสี่แควแล้วก็นิตยสารอีกมากมายแล้วก็ไม่แน่อาจจะมีละครแบบว่า
ครับ ครับ
ต่อยอดอีกมากมายต้องรอติดตามกันนะคะแต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอาร์ตมากๆเลยมาทั้งแบบว่าได้มาให้ข้อคิดดีๆด้วยสุดท้ายอย่างที่คุณอาร์ตว่าทำดีคิดดีมันทำบุญกุศลเยอะๆแล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตคุณเองนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ ครับ ครับ มาหาเขาบ่อยๆนะเขาเหงาเราก็นั่งมองอยู่อย่างเงี้ยเขาก็ยื่นแขนออกมาตึ้ง
พูดเหมือนแบบ
พูดเหมือนการ์ตูนใช่ไหมครับพูดเหมือนการ์ตูน
ไม่พูดเลยดูชิวไปแล้วนี่
แล้วคือที่เด็ดที่สุดคือโผล่หน้าออกมาให้เห็นเนี่ย
ว้าย น่ากลัวแล้วหน้าเป็นไงคะ
หน้าเขาดำๆมืดๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เห็นชัดไม่เห็นชัดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้เห็นเป็นแบบหน้าลักษณะ เฮ้ยตายแล้ว